สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเนาะวันนี้เราพามาชมสวนแอปเปิล เราก็มาดู ครับก่อนเรามาถึงฟาร์ม การเก็บแอปเปิลนี่เราจะเก็บเข้างานสายนะครับ ต้องรอให้น้ำค้างมันแห้ง ก็เข้างานประมาณ8:30หรือ8โมงแล้วแต่ฟาร์มนะครับ เราก็มาเตรียมตัวนะครับ วันนี้เรามาเปิดฟาร์มใหม่อีกหนึ่งฟาร์มนะครับ แอปเปิลตัวนี้เขาจะจ่ายประมาณบินละ 40 ถึง 42 ครับ แต่ละฟาร์มราคาจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้มาเก็บแอปเปิล ในรูปแบบตัว V สวยมากเราจะเก็บ 2 ฝั่งเลยนะครับ ก็รถหนึ่งเราจะใช้คน 2 คน 3 คนแล้วแต่เรารวมทีมมานะครับ ก็พิกัดนี่จะอยู่ทาง เซฟบัตตันนะครับ ตัวเมืองเซฟบัตตันรัฐวิกตอเรีย นะครับ ของออสเตรเลียนะครับ ช่วงนี้จะเป็นหน้าเก็บแอปเปิลนะครับ งานก็จะมีประมาณ 3 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์นะครับ จบจากนี้เราก็จะมีการ pruning ผลไม้นะครับ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ อากาศจะหนาวมาก เรามาชมบรรยากาศฟาร์มเนาะว่า ถ้าบ้านเราปลูกได้แบบนี้น่าจะดีนะครับเนาะ เราก็ เก็บเสร็จปั๊บเราก็ต้องเอา ไปส่งที่ shed นะครับ เพื่อที่การโหลดบินและเอาบินใหม่มาเก็บต่อนะครับ ฟาร์มสวยมากนะครับ การดูแลเขาดีเนาะออสเตรเลียเนาะ อากาศเขาได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเทพนพชัยด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเนาะถ่ายคลิปดีๆ มาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ปีนี้มันลูกเล็กนะครับ ปีที่แล้วลูกใหญ่มาก ปีนี้ลูกเล็ก ครับ เนี่ยครับ บางโลก็แคบบางโลก็กว้างเนาะมันก็แล้วแต่ไปครับก็ชมบรรยากาศไปนะครับ บินขาวนี่บินใหญ่นะครับ ใหญ่เกิน ดกมากนะครับ ยังไงก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเทพนพชัยด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้เทพทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ กราบสวัสดีขอบคุณมากนะครับผม